สวัสดีครับ ทุนลูกข้าวเหนียวบ้านนานะครับ มื้อนี้นะครับ ก็พามาเบิ่งอันสวนบักนาวนะครับ บักนาวพันธุ์อิหยังบุพ่อนี่ ภาคเหนือพุ้นบ่ บักพริกนะ มันคือดกคักแต่บักพริกอิหยังนี่ เบิ่งกะเพรานะครับ กะเพราอิหยัง มันเป็นดินเหนียวนะพ่อเนาะ มันเลยอิหยังก็งามนะครับ อีหลี มันเป็นดินเหนียวดินแดงนะครับ นี่เบิ่งบักพริกเพิ่นนะครับ บักนาวเฮาปลูกจักปีแล้วนะ มันคือคักคือแน่แท้ ส่งตลาดติพ่อนี่ คือจั่งใดนี่ ขายนำตามหมู่บ้านเนี่ยติ แม่มได้หมุนเอาเลยบัดทีนี้ บ่ตัดเด้อ ครับ เบิ่งนะครับ บักพริกกะสุดยอดนะครับ เนี่ยเบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง อลังการงานสร้างนะครับ สวนบักนาวเพิ่นเดินสาย PE ใส่อย่างดีนะครับ ระบบน้ำนะครับ พุ้นพอแล้วหมุนเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนนำก้นนะครับ อันนี้ก็เป็นบักพริกนะครับ ปลูก มันเป็นดินเหนียว แล้วมีฮอดผักหวานนะครับ เนี่ย มีผักหวาน มีบักพริก มีหลายอย่าง มีบักม่วงนะครับ เพีย เพิ่นปลูกผสมผสานกันเลยนะครับ เนี่ยครับ บักพริก กะเพรา บักนาว โอ้ หลายอย่างนะครับ เดี๋ยวสิหมุนนะครับ บัดทีนี้ พอแล้วไปทางไหนเนาะ ผมก็สิหมุนคือกันล่ะ เพีย เบิ่งบักนาวเพิ่นนะครับพี่น้อง นี่เบิ่งร่องบักนาวนะครับ ยืนได้บ่บุนี่ มันหล่นตัวนี้พ่อนี่ โอ้ มันหล่นนะครับพี่น้องเบิ่ง โอ้ย แต่หน่วยหล่นนี่ก็พอแฮงแล้ว ระบบน้ำเป็นสาย PE นะครับพี่น้องนี่ แม่มนี่เข้ามาเฮ็ดจั่งใดนี่ เวลาเก็บเฮาสิบ่ได้อันปวดแอวปานหยังติพ่อนี่ มันคือคักคือแน่แท้ บ่ได้แต่งกิ่งมันบ่นี่ โอ้ ครับ เพิ่นน่ะพอแล้วอะ เพิ่นว่าเพิ่นมีผักหวานพร้อมนะครับ ผักหวานอันได้ผลดีบ่พ่อ ผักหวานเฮา พุ้นนะครับ เบิ่งบักนาว ปื๊ด บ่แม่นบักนาวแป้นบ่ แป้นพิจิตรเหรอวะนี่ มี พอดีบ่ต้องให้น้ำเลยบัดทีนี้ เพราะว่าฝนลงแล้ว ฝนตกให้มื้อนี้ ตกคักตกแน่เว้ย ฝนก็ได้ ให้ ได้ให้ปุ๋ยบ่ หรือว่าเฮาต้องอด
ไว้ปุ๋ยบ่ใส่เกลือได้ดิ
แม่นบ่ มันเป็นดินอีหยังพ่อนี่
ดินดำๆ นี่แหละ
ดินดำดำเลยเหรอติ เอาพ่อนี่ นี่แหละครับ บักนาว ขอซื้อพ่อนะครับ เอาไปกินนะนะครับ นี่ ดินทรายมันอาจสิซ่าแหน่จักหน่อยนะครับ
ซ่าอยู่
ครับ มันเป็นดินทราย ปื๊ด เบิ่งกำลังออกดอกมาอีก
โอ้ย เป็นเบิดปี
เป็นเบิดปียังซาด
ครับ
แล้วเป็นอันขายเป็นโลบ่คือจั่งใด
แล้วทั้งสั่งผู้ละ 100 200 เขาสั่งมาเก็บไว้เข้าไป
ซื้อต้นพันธุ์มาต้นจักบาทบุนี่เนาะ คือพ่อ
โอ้ย ลูกเขยมันซื้อมา
โอ้
ต้นเท่าไหร่บุนี่
ครับ ได้พาพี่น้องหมุนไปทางป่าผักหวานนะครับ พอแล้วว่ามีอันป่าผักหวานเฮาอันอยู่ข้างๆ กันเด้พ่อ แม่นบ่ ครับ ครับ เดี๋ยวได้ไปเบิ่งป่าผักหวานนำนะครับ สำหรับคอเกษตรเด้อครับนี่ มีฮอดมดแดงอะ <laughs> มดแดงมันเกิด เออ มันมาอยู่นะครับ โอ้ ดินเพิ่นดีอีหลีครับพี่น้อง เบิ่งแต่บักพริกกะท่วมหัวยันมือพุ่นนะ บักพริกก็ได้ บักม่วงนี่พอมีบักม่วงหยังแหน่ที่ผมเห็นอยู่
บักม่วงยังหน่วยใหญ่ๆ นั่นน่ะหน่วย
งามเมืองยาติคือหยัง
เออ นั่นล่ะ
ครับ ปลูกอีหยังก็ดีเบิดเนาะ อันดินจังซี่เนาะพ่อเนาะ คันว่าบักม่วงลาวก็งามๆ เด้พี่น้อง สาอีหยังบุนี่ข้างหลังนี่ ใส่บุปผาผักหวานเฮาไปทางใด ไปนี่ล่ะติ แม่น ไผ่อีหยังพ่อนี่ มันคืองามคักงามแน่ กินอยู่เบิดปียังซาดติ ปลูกเลาะน้ำนี่ โอ้ ออกเบิดปีตินี่ ออกเบิดปีพะซั่นพี่น้อง เอาแหนงมันกินแม่นบ่พ่อ อันหมู่ที่มันออกอะนะ โอ้ ครับ โอ้ เฮาฟันจังซี่แล้วเฮาก็เอา คือยังกินเพกจังซี่พ่อนี่ โอ้ วิธีการกิน มันแถมมันอยู่เลาะน้ำเนาะพ่อเนาะ เนี่ย โอ้ เฮากินแหนงมันตินี่ โอ้ หลายกอเติบอยู่เด้เนาะ มีปลาบ่พ่อนี่นี่ ครับ
ปลาปล่อยไว้มันน้ำมันแห้งอยู่
อันนี้ก็มีคลองรอบ เอารอบบ้านเลยตัวนี้ ผักตบ อู้ กระรอก กระรอก มีฮอดกระรอกขาวนะครับ นี่ครับ โอ้ ผักหวานนะ จักปีละพ่อนี่ ปลูกหลายเติบบ่
ปลูกแค่นี้เลยนี่
สิ แล้วปลูกอีกเพิ่มอีกเป็นนี่
ปลูกต้นน้อยๆ อยู่หลังบ้านนี่
ปื๊ด ปลูกเพิ่มอีกพ่อ พู้นพี่ข้างสานี่ปลูกเบิดรถนี่ ปื๊ด เบิ่งต้นบักใหญ่ 4-5 ปีนะครับนี่ แค่ส่ำนี้ก็กินจนบ่หวาดบ่ไหวนะครับ ผักหวานนี่ เนี่ย มันกำลังแตกเนาะพ่อเนาะ แฮงแต่ถืกฝนแฮงแต่คักเด้อนี่ เฮาแต่งกิ่งออกติพ่อนี่ แต่ง มันออกหน่วยไปพ่อนี่ อุ่นดิ กำลังออก อันเด่นนั่นดิ เป็นหน่วยทุกปีบ่พ่อนี่ ปีนี้ อันนะครับ สังเกตได้ว่ามันอันนั้นอยู่นะครับพี่น้อง เนี่ย ปีนี้กำลังเป็นหน่วยนะครับ เป็นหน่วยแล้วก็เพาะปลูกเลยแหละ อ๋อ ปี อีกอาทิตย์เดียวตัวนี้ พออาทิตย์บ่นี่ นี่พี่น้อง เขาสิแตกหน่วยนะครับ นี่ เห็นที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
เป็นดอกออกมา
ครับ แม่น แต่ว่ายอดนี่ต้องเอาบันไดเนาะพ่อเนาะ ถ้าบ่ใส่บันไดนี่บ่ได้เด้ โอ้ นั่นติบันได
นั่นเด้อบันได
ถังแดง
ว่ายืนเก็บสบาย
แม่นถังแดง ถังขาว เออ ถังเขียว
ถังเขียว
แต่บักนาวนี่ก็ได้ปีละหลายบาทอยู่แล้ววะ
ได้อยู่
ปีละ สมมุติว่าเฮาปลูกจักต้นพอทั้งหมดนี่
โอ้ย มันบ่ 70 บ่
70 ต้น แม่น ถ้าปีใดบักนาวเป็นไอ้ราคาดีๆ นี่ ผมว่านี่ ฟันเละ ลืมตาอ้าปาก โอ้ นี่เป็นผักหวานนี่พอนี่
ปลูกรุ่นเดียวกันนะนี่
เอา มันคือบ่ซ้ำกัน
จัก เป็นน้ำพันธุ์มันก็
เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
นี่ยายเรามาเก็บนี่ไปแกงมื้อเช้านี่
เนี่ย เก็บอันนี้เด้
มันเกิดก่อนเขาต้น
โอ้ สุดยอดเลย
ไปผักหวานสามสี่ต้นนี่เอาไว้กินรอนี่
หนึ่ง มันดินดีเนาะ ปักธงชัยเนาะ แม่นบ่
ยาวมาเรื่อย
ลำไยใหญ่ต้นบักใหญ่เลย
ธรรมดา
ครับ
ธรรมดา
โอ้ ปลูกบักนาวอ้อม เบิดบ้านมีสวนนี่ล่ะว่าติ คือเขาเจ้าปลูกคือกัน โอ้ ครับ ครับ นั่นแหละ อันนี้ก็มีผักขาพร้อมนะพี่น้องเด้อ มีบักนาวนะครับ เดี๋ยวพาย่างพาไปทางพุ้นอีกนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเฮาย่างเลาะเบิ่งอีกนะครับ พาเบิ่งนะครับ สวนบักนาวซื่อๆดอกพี่น้อง เพิ่นก็ใช้ระบบน้ำนี่แหละ สาย PE นะครับ แต่ว่าเพิ่นปลูกหยังก็งามนะครับพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเด้อ เนี่ยเบิ่งผักหวานนะครับ เบิ่งนะ สุดยอดอีหลีนะครับ ได้ส่ำนี้ก็พอแฮงแล้วนะครับ นี่ๆ เบิ่งบักนาวเพิ่นมาที่นี่ ระบบน้ำก็เป็นระบบน้ำสาย PE นะครับ ปล่อยมานะครับ จากสระปั๊มขึ้นมาเลย นี่เพิ่นก็กำลังปลูกใหม่ก็มีนะครับ นี่เห็นบ่ อลังการนะครับ บักนาวไป อยู่นามันสิได้จังซี่บ่เนี่ย เอาพี่น้อง บักแป้นพิจิตรผมนี่ มันเป็นดินทรายนะพี่น้อง นี่เพิ่นเบิ่ง มันหล่นเต็มดินเต็มดอนอยู่นะครับ นี่ครับ พาเลาะนะครับ มื้อนี้พาเลาะ เปียพอมันหล่นเต็มอยู่ เปิดมีแต่หน่วยใหญ่ๆ เอาไว้ถ้าไปตำบักหุ่งนะครับ เพียเบิ่งพี่น้อง อันย่างเข้ามานี่จะว่าได้ย่างสำบายเด้อพี่น้องเด้อ ต้องได้หมอบนะครับ ถ้าบ่หมอบบ่ได้ครับ เจอหนามแท้พุ่นนะ ว้าย คักปานหยังล่ะพ่อ สาย PE ได้อ เพิ่นเดินให้มัน เนี่ย ได้พาโค้งไปข้างหลังอีกนะครับ คักๆนะครับ เพิ่นบ่ได้แต่งกิ่งมันเด้อพี่น้อง แต่งอยู่เป็นบางส่วนนะครับ ข้างล่างสุดนะครับ เวลาเก็บนี่ต้องได้หมอบด้วยนี่ เบิ่งทรงแล้วนี่ แม่นบ่พ่อ ต้องได้หมอบมาแหละเนาะ นี่ฮอยเพิ่นแต่งนะครับ เพิ่งแต่งไปเด้อครับนี่ เพิ่งแต่งกิ่งไปนะครับ นี่ครับ บักนาวนะครับ เบิ่งอลังการขนาดนะครับ คันว่าไผ่ก็ได้กินเบิดปีอย่างสัตว์ มันอยู่ใกล้น้ำนะครับ จ้ะ เลยพาย่างมาเลาะทางที่นะครับ โอ้ นี่เด้เพิ่นปลูกผักหวานเพิ่มแม่ บ่แม่นน้อยตัวนี้ ติดทุกต้นล่ะติ ผักหวานนี่ก็ได้ นี่ครับเพิ่นปลูกใหม่นะครับ เพราะว่ามันได้ผลนะครับ เพียบักม่วงเพิ่นนะครับ พี่น้อง อลังการเลยนะครับ นี่นะครับ หลากหลาย ทั้งกล้วยนะครับ พี่น้อง ทั้งกล้วย ทั้งนั่น ทั้งนี่นะครับผม ครับ มื้อนี้ก็พาเบิ่งสวนบักนาวนะครับ นิดๆน้อยๆไปนะครับ พี่น้อง มีบักสีดา มีนั่น มีนี่นะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ